มากินข้าวเปียกกันเนาะ อืมใครบ่ได้เอา เจ้ากินสองหน่วยมันจะไงไว้
สบาย ไอ้เนาะ
กระดาษ อืม อืมแซ่บดี
เสียงมันแซ่บ
อืม พี่น้องเอ้ยป้าโจ้ของกินเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตาแซ่บไปดีผู้น้องเตี้ยเองก็ได้ คุณพี่น้องเอ้ยยังคือเฮ็ดแนวนั้นน่ะน่ะเนาะ อืม
ยึดให้แบตเจ้าน่ะ
เบ็ดข่อยบ่ได้เอามา
ข่อยจะมากระตุ้นนี่ก่อนนี่
บ่ได้เอามา
มันอยากมันอยากเออเด้อเลยนี่
เบ็ดจำห้องบ่ โอ้บ่ได้เอามาเด้จ้ะข่อยสองเครื่องว่ารู้สึกว่าเออสิคือสิกลุ่มๆเลยนี่
ฮะ
ใส่สากนี่นะ
ว่ากระตุ้นนี่ก่อนมันแต่ว่าไฟมันมันมันอย่างก่อนมันเป็นอย่างก่อน
โอ้
มันอยากตัดน่ะนะ
โอ้ลองลองเอาสายสากนี่สากนี่ได้บ่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เอาสบายดีสบายดีน้องเตี้ยเอ้ยสบายดีนะ
แล้วกินข้าวพอดีแบตเบิดพี่น้องเนาะ
อืมมากินข้าวพี่น้องเอ้ยกินข้าวน้ำกันสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขูสู่คนพี่น้องเอ้ย น้องเตี้ยบ่กินข้าวบ่ล่ะนี่ฮะ จะกินกระเปียกบ่ เออ มาแต่ไสก็มานี่
อ๋อมายังอ่ะ
ฮะ มาแต่ดินบ่ อืม เป็นจะได้ดีใจบ่ล่ะมานี่ ดีใจเนาะอืม อืมแซ่บดีน้องเตี้ยเอ้ย อืมแซ่บดีมานี่ กินข้าวพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำมานี่ หลังจากว่า มาแต่ดิน ก็เลย แวะพากันกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย มีตำหมักแตงแน่ ตำหมักแตงแล้วก็ ไข่ปิ้งพี่น้อง
แบตเออเด้อพี่น้องเนาะ
ได้บ่ล่ะ
ได้บ่นี่นะ
มันเริ่มสิเพได้แม่นบ่
มีอาการได้ครับเป็นจังซี่
อืม
อันนี้
ได้บ่บัดนี้
ได้บ่นี่
อืม
โอ้ยเนาะต้องได้กระตุ้นไพ่ซะก่อนพี่น้องเอ้ย
น้องเตี้ยบัดบ่กินที่บ่บ่อยากบ่อันนี้น่ะตำนี่
เป็นแล้วบ่เป็นแน่แล้วบ่ ฮะ
แปลงได้แล้วครับ
เป็นแน่แล้วบ่จะมาใช้หยังน่ะ
ได้ได้
แน่เลย เป็นได้ไว้แท้
อืม
ว้าย
อืม
มาได้ใช้อีนี่
แมว อืม
อืม สิเบิดอยู่บ่นี่สิเบิดอยู่บ่นี่
เบิดอยู่บ่
เบิดเนาะ
อืม นี่นี่นี่ใส่นี่เอา
มามามา มาพี่น้องเนาะ
เอาใส่จานเออ อืม
หมดแตงพี่น้องเอ้ย
อืมเอาเลยเอา
ที่ว่ากำลังออกมาแต่ สั่งปูนสั่งปูนให้น้องเตี้ย
อืมใส่หั่นได้บ่
ออกมากูทีเลย
ใส่ปูนอันสั่งปูนให้น้องเตี้ยบ่
แม่
อืม
เออ
ก็จะเอาสดิ้งมาส่งให้เนาะ
มา
อืม
วันมาชอบให้บ่จิ
อืม มาเรื่องเรื่อง
ผมผม เดี๋ยวผมก็
ใส่ผมน้ำแน่เออ ได้เชฟอยู่บ่ เต็งปรุงเองนี่เนาะ อืมต่อ
รสชาติมันกินไปที่เนาะ
<laughs> น้องเตี้ยปรุง เอาน้องเตี้ย
จะจะจะใส่อย่างนั้นเลย อืม อืม อะไรว่าน้ำตาล
อืม
อะไรวะได้อะไรวะ
น้ำตาลไม่ทันใช่ น้ำปลา หมกพริกได้ใช่ยังบ่มีหมกพริกบุ เพิ่นใช้พริกน้ำบ่นี่
หัวนอกมันกินว่า
โอ้ เออพอแล้วพอแล้วเออ เดี๋ยวหวานเกินเด้อ
อืม
อืม
โอ้ยมีแมวมาอีกแล้ว
บ่
เทลงมาเดียวเลยบ่
อืมวางวางวาง
โอ้ยแมวอีกแล้ว
อืมทำ อ่าหามเอ้ย อ่ามามาจับแมวดูล่ะอืม
อืม
<laughs> แมวให้นี่แมวตัว อืม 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 มันดึงคนเนาะ
อืม
อืม ใช่บ่บัด หวานบัดเนี่ย ชมใช่ได้ชมนะน้ำชม น้ำชมก็ใช้แล้วอืม มาพี่น้องเอ้ยนี่เด้ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยนี่
อืม บ่ายโมงปลายเนาะ
อืม
ดูที่แบบ
บ่ายโมงมันอยากกินเขาเนี่ย อืม
ว่าถ้าเป็นไปทางไหนครับ คือจะออกมา
คือบ่ออกมาก่อนพี่น้องเอ้ย
เนาะ
อืม มา
ก็ออกมาเลยเนาะ
อืม แบบว่าหมดเลย อืมจ้ะ
อืม เดี๋ยวค่อยจะเข้าไป หาน้องนั้น
น้องเสียง น้องหยัง
น้องลินดา
โอ้สิไปทางนั้นเนาะบ่ได้ไปหาเพิ่นจะเฮิงนะ
เนาะ
อืม
เพราะว่า
อืม
มีที่เคยบอกให้ไปได้บ่
ยังบ่ได้ไปหาเพิ่นจักเทื่อเนาะ
นะ
อืม อืม มาพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันแต่ว่าสิเหลื่อมบ่จักนี่เนาะ มันเหลื่อมอยู่ แจ้งเบิ่งดูพี่น้องแจ้งบ่ล่ะ แจ้งอยู่ มาทางนี้เด้อแจ้งอยู่บ่เนาะมาทางนี้ เออคืออยู่ได้บ่แซนคือคือคืออยู่นี่
เออบ่
อืม อืม หวังว่าสิบ่ตกเลยน้องเตี้ยเด้อ
อ่าเด้อ
อืม
คงหาไว้บ่
กล้องหน้าบ่ มาสาวพี่น้องเอ้ยสิกล้องหน้าก่อนเนาะเปลี่ยนมุมได้อยู่อะ อืม ฮะ ตัวไหน ตัวนี้บ่ โอ้โอเคอยู่ได้ มาพี่น้อง กิน อืม แซ่บเลย เห็นได้ดีดีใจบ่มันนี่
อ๋อ
ดีใจหลาย ขั้นตอนต่อไป เมื่อไหร่ก็ วันเสาร์สิมานี่บ่
แม่สาวจะมาเลย
อีกจักมื้อ
สาม
สามมื้อบ่ชนกันบ่บ่เห็น
อือ
บ่ชนกันบ่ สามมื้อ
พูดเลย
บ่ชนกับเวียกกับงานหาบ่
บ่บ่
บ่
ที่สี่เลย
อืม
ธรรมดา ทางเบิ่ง
ก่อนเวียกเฮาบ่ อยู่เพื่อนนี่ก่อนเวียกบ่
อ่ะบ่มันดัง
อืม มันดังบ่
ดัง
อืม
มันสิถามว่าขอเพิ่นก็ยังบ่ได้แจ้งมา
อืม
เออทำไมก็
ไข่ปิ้งพี่น้องเอ้ย มา กินน้ำกันเพราะว่ายังสิเมื่อช่วงน้องเตี้ยบ่บัดนี้
มาส่งเตี้ย
อืมน้องเตี้ยกินฮอดประตูไม่ตู้เลย อืม กินฮอดไม่ตู้ประตูก็ไม่ตู้ได้บ่
เอาไปห้องไหน
เห็นว่าเนาะพาเรามา
ตุ้ย ตุ้ยจมหายเนาะ
อืม
เออถ้าไหวไหวเด้
เอ้ ยพี่น้อง จะกินข้าวเลยเนาะร้านกูบ่ชัดแน่เนาะเราขออนุญาตนำพี่น้องมา
อ่าเนาะใช่ บอกเลยเนาะ
ฮะ
บอกไปเลย
บอกแล้วว่าอืม มากินข้าวเปียกกันเนาะ อืมใครบ่ได้เอา เจ้ากินสองหน่วยมันจังไงไว้
อะไร ไอ้เนาะ
ตลาด อืม เจ็บปากแบบกินเผ็ดพี่น้องกันมัน
ไม่บอก
อืม
ยังไม่เข้าอยู่บ่
อืม ยังบ่มีง่าย
เนาะ
เบื่อ
เอาพุ่นก่อน เนื้ออะไรนะมาดิ
คนใน
เฮ้ยเฮ้ยขึ้น มันอยากเข้าแห้งมาแล้วกินตัวนี้
อืม ปั่นเขาใจเลยดิ
เราอยากกับใครอ่ะ ทางใครมาอีกคือมาบอลกับเป็นยัง ทางใครอ่ะพี่
เอ้ยเตี้ยกินนะ
เอาได้ล่ะ
ทางมาอีกอะยังทางมาอีก กินเถอะ
เลิกเขาเลิก
เออเอาไข่มาอีกปิ้งหนึ่งเด้อ กินดูพออืม ทำกินแต่ไข่ดีแบบนั้นเลยพี่น้อง
ใส่บุหรี่นัวเนาะ เอาอีกแล้ว
อืม แมวบ่สิออกเนาะ
เออ
อืม เอา
แม่ก็โชว์อยู่ เอามอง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 อันนี้แล้วจะไปวัดแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
ไปวัดได้บัดนี้เนาะ
เออไปวัดแล้วบัดนี้โชว์แล้วนี่มอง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 
อืม
มองมองบ่เลี้ยงแล้วบัดนี้มาไหมมองมองมอง
อ่า
มอง
อืม
มาไปไป อะไรปิ๊กมาเอาไปแล้วกินข้าวนี่ลูกละ
บ้าน บ้านบ้านบ้านน้องเตี้ยมีแมวบ่
อืม
มีบ่เจ้าก็เลี้ยง
นี่บ่ เอาเอาเรียกตัว
เลี้ยงคนสามตัวพู
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเลี้ยงอยู่เพื่อนเนี่ย
ลูกมันได้สอง
อืม
เนี่ยเอาบ่แมว
อ่า เอาบ่แมวให้หรอ
เอาบ่ เอาบ่แมวเดี๋ยวเมื่อเนี่ย
อืม มีอยู่หรอวะ มากินได้อยู่บ่หันนี่
เอาว่าเมื่อเลี้ยงไง
อืมจ้ะยังไง
นะ
กินรถ อืม
เลิกจ้ะ
เยอะ อืม
อืม
เอาไปไหม
กลัวหนู
หัวมันเป็นยังไง
เนาะ
เอามาเอาแมวนะครับ
มักได้ด้วยไป มักได้ด้วยไป
กลัวหนู
แมวไป
มันจะกินอ่ะ อยาก
อืม
เอาแมวไปติ๊กติ๊กแมวบอกเขา
มาพี่น้อง ใช่หรือเปล่า จะเบิดจะเบิดอ่ะ หืม เบิดจะบ่
เดี๋ยวมันกิน
เชื่อเอาดิอืม
เอาไปที่ทองแล้วเอาไปฮะ
อืม ไปไป
เอาสิเจอกันนี่
อืม
นี่ขนาดได้เลย
อืมใช่ป่ะ
ยอดเลย
อืมมามาไปลองไปกินกัน ไข่น้ำกินนี่เด้อไข่นะ เบิดอยู่บ่ ในพี่น้องก็มาแต่ผู้ใดเลิ่นของน้องเตี้ยเพิ่นแต่ว่าในเรื่องเสามุงเสาไม้นี่คือ สั่งไว้เรียบร้อยแม่นบ่บ่เซ
นะ
สั่งเรียบร้อยแล้ว
สร้างได้แต่ว่าถ้าเพิ่นหาได้จัง เพราะว่า ยังโดนเติบอยู่
อืม
เพราะว่าหาเวลาเพิ่นสั่งมาให้
อืม
เพิ่นสั่งมาให้ อืมพอแหละ <laughs> ไม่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 อ่ะ
อืม มา กินน้ำกันพี่น้องเลย ก็ดี
ถ้ากินคนเดียวก็คือเบิดแหละ
ไหน
ไป
มาที่ได้อ่ะ
อืมคนเดียวได้ไง ไปที่ก็กินคือกันอืมกินรถเอารถ
อ่า
มาเลย
เป็นเนาะ
อ่า อยากมาอยู่ที่ใหม่ไม่ไหวบ่น้องเตี้ย อืมมันยังบ่นี่
อะไรล่ะ
อืม
อืมสู้เอาไม่เอาเสีย
ผมมาซื้อใส่ง่าย
เสียไม่ด้วย
ทำไมรู้เลย
เจ้าก็กินกับใคร
หืม
เจ้าเห็นเจ้าก็กินกับใครกับใคร
เดี๋ยวเห็นได้เห็นเนาะ
เพชรอยู่เนี่ยจริง
อืมเผ็ดดี จำน้ำดูฮะ อันนี้กินอะไร
น้อย อืม
ห่อนในเด้ห่อนใน
ทำไม่ได้ ต้องเอาซื้อยากาแฟ
เจ้าเช้าได้ของเจ้า
อืมเขาไม่ได้เป็นเลยนะ หย่ำด้วยหย่ำด้วยมันไม่ได้เป็น
เอาไป อะไรคอยคือหมักเป็นเนี่ยคอยก็ย่ำแน่เนี่ย
เฮ้ย
กัดพี่น้องเขียวเตียงกัด มันก็เลยเป็น เตี้ยกันน้อยๆนึงนะบริษัททำเจ้าครับ ใช้เวลาแบบเออ
อ๋อ แค่เขาแค่เขามีพิษ ร่างกายมันจะเปื่อยแล้ว
คุณเจ้าผมไม่ผิดบ่พี่เช่าอ่ะ
ที่จะเป็นอยู่ มันมันยึดได้
วิญญาณเป็นอยู่บ่เนี่ย
แค่มันกำลังคมกำลังมีพิษเลย
อืม
คอยมันเถ่าเลย
คงคงแต่กัดได้พี่น้องเลยคงสิสวยนิดนึงก็เป็นหวานได้
ไปกันอยู่ที่ไหนกี่อ่ะตัวนี้ผมเป็นนี่กัดด้วยผมเป็นอะไรวะ
เห็นบ่ เออ อะไรคือดีใช่ปะ
มันก็เศร้า
อืม
แขวมันคือแขวน้อยคือมันกันไหมเขากัน
อืม เป็นเป็นลูกพี่น้องเลย มันเขากำลังเสียบ
ว่าแขวมันเถ่าเลย
อืม เข้าอีกเกี่ยวกัน
เอาอีกเลย
อืม
ไม่น่ะ
มีพิษมีภัยอีกเนาะ
โอ้ยน้องธรรมดานะ
อืม เบิดจะบ่เนาะ อืม อืมจริงๆค่ะ อืม อืมแซ่บดี
เสียงมันแซ่บ
<laughs> อืม
จูดได้ห้าเดียว
อืมผักเนาะ
กินได้ก่อน
นะ ไปฮะ
โอ้ไว้ไหนมึงเนี่ย เอาไว้จาน
อืม
เอาไว้จานได้เลย
อยู่ไว้อยู่ไหนเนาะเดียวเนาะ อืม
เอามาขายเลย
ขายให้ ให้ดีนิดหน่อย อืม อืมต้องทำดีพี่น้องเลย เอา คือสีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะเดี๋ยวชีพากันนั่งกินข้าวให้มันเบิดก่อนแล้วก็ชี เมื่อส่งน้องเตี้ยแม่นบ่เมื่อส่งน้องเตี้ยอยู่เฮือน
นะ
แล้วก็จะไปหาน้องลินดาบ่
แล้วเนาะเราไปเจอเนาะ
จากนั้นแล้วก็เมื่อเลยแม่นบ่
ว้าวเอาไปมันก็ไว้ อย่างนี้เอาไปให้แมวสาวมันก็เห็นอยู่แล้ว สร้างมันก็ มือนี่ต้องเร่งนะมือนี่
เรื่องนี้ไปแล้ว
เร่งเพิ่นมาส่งเครื่องให้แล้วพอแนวที่ทางแนวที่ทางสร้างต้องการนะ
บ่แล้ว
เพิ่นเพิ่นมาส่งสินะ
โทรหาเพิ่นติดอยู่บ่
ฮะ
ไม่โทรหาเพิ่นติดอยู่บ่
มาเอาสาย
เรียกเพิ่นแล้ว
นี่ครับไปให้เขาก็บอกมันเลย แม่ก็บอกมันเลย
ทางผ่านเลยดิ
อ่า
อืม
แม่แม่บอกเพิ่นก่อนนะนะว่ามือนี่ส่งให้เด้อสินะ
อืม อืม อ๋อเพชรดีพี่น้องเอ้ย เอา
อ่า
โอเคพี่น้องเอ้ยจังไดก็คือว่าเด้อเนาะติดตามรับชมทางน้องเตี้ย อยู่ที่เฮือน ในช่องของบ่เซียนเพิ่นต่อไปพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็
แล้วใน ในช่วงดำเนินดำเนินการ ติดตามเรื่องเนาะ
โอ้เสียบ
ว่า ผลงานจะออกมาเป็นยังไง
อืม เสียปากอะไรน้องเตี้ยเอาโอเคพี่น้องเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งเด้อสบายดีสบายดี
ดี
เอาน้องเตี้ยสบายดีสบายดีอืม ไม่ไรพี่น้องเอ้ย